สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม สวนยาง แล้วก็มีปลูก ต้นไม้ยืนต้น แล้วก็ ไม้ไผ่มะม่วง ไว้ริมคลอง ข้างๆก็เป็นคลอง ส่วนนี้ ปลูกยางแล้วก็มี ต้นไม้ยืนต้นไว้ตรงกลาง ระหว่างต้น 4 เมตร ระหว่างแถว 8 เมตร ตอนนี้ก็ใส่พยุง ที่เห็นนี่คือต้นนู้นนะครับ โตแล้วตอนนี้ กำลังไล่บี้กับยางอยู่ความสูง ในสวนก็มีต้นตะเคียน ตัวนี้คือต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียน มีต้นหมูเสาหรือว่าตำเสา แล้วแต่ถิ่นไหนจะเรียก แล้วก็มีปลูกกล้วยไว้ข้างๆ มะม่วงไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยชำนาญ เมื่อก่อนก็ปลูกกล้วยในป่ายาง ยางโตไวครับ โตไวมาก ผิดกับข้างล่าง อันนี้เป็นต้นตะเคียนอยู่ ตัว ใหญ่ๆมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีต้นกาแฟด้วยนะครับ ปลูกกาแฟไว้ เพิ่งเริ่มจะปลูก ประมาณเดือน กุมภา หรือมกรานี่จำไม่ค่อยได้ ก็ทดลองปลูกขนุนไว้ด้วย วันนี้มีลูกละ2ลูก มีลูกละ2ลูก แล้วก็มีพริก นี่เพิ่งปลูก ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าปลูกไว้ทดลองปลูก แล้วก็มีสับปะรดตอนนี้ก็ตัดผลผลิตออกไปแล้ว ได้กินแล้ว แล้วก็มีต้น อะไรแล้วนะตอนนี้ อะไรแล้วจำไม่ค่อยได้ อ๋อตอนนี้มีเพื่อนมาดูอยู่ครับ เห็นไหมครับงูเขียว งูเขียวพาดอยู่ครับตรงนั้น นี่ขนำนะครับ แล้วก็มีผักหวาน ผักหวาน เดี๋ยวจะพาไปดูกาแฟ